สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวแปลกใจฝนตกตากผ้าทิ้งไว้ แต่กลับมาไม่เปียกสักตัวก่อนเปิดกล้องดู เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากในโลกออนไลน์ กรณีของพนักงานส่งพัสดุเอกชนรายหนึ่ง ที่ส่งของให้ลูกค้าที่ไม่อยู่บ้าน แต่เห็นฝนตั้งเค้ากำลังจะตก จึงทำสิ่งที่เจ้าของบ้านถึงกับคิดไม่ถึงกันเลยทีเดียว โดยพนักงานส่งของรายนี้ได้แจ้งไว้กับลูกค้า ก่อนที่จะขออนุญาตปีนรั้วเก็บผ้าที่ตากไว้เข้าไปภายในชายคาบ้านให้ สร้างความประทับใจให้แก่ชาวโซเชียลเป็นอย่างมาก โดยเหตุการณ์น่าประทับใจนี้เปิดเผยโดยผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิด เผยให้เห็นพนักงานจอดรถจักรยานยนต์ไว้หน้าบ้าน แล้วระหว่างที่ส่งของเสร็จแล้ว ได้ปีนรั้วเดินเข้ามาในบ้าน เพื่อเลื่อนราวตากผ้าที่ตากไว้กลางแดด เข้ามาใต้ชายคาบ้านเพื่อไม่ให้เปียกฝน ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ